สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง baanfai channel นับว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่น่าเชื่อว่าช่วงปิดยาวในประเทศไทย ในช่วงเดือนกรกฎาคม ผู้คนต่างหลั่งไหลไปเที่ยวในสปป.ลาว ทั้งเวียงจันทน์ วังเวียง โดยเฉพาะหลวงพระบาง ที่เที่ยวสุดฮิต จนที่พักร้านอาหารบริษัททัวร์และธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว ได้รับอานิสงส์มีรายได้จากการปิดยาวในฝั่งไทย ผู้คนหลั่งไหลไปเที่ยวเมืองมรดก ครับ วันนี้จะขอแนะนำจุดเช็คอินสำคัญ 9 แห่ง ในหลวงพระบาง เริ่มกันตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นครับ เรามาเริ่มกันตั้งแต่จุดที่ 1 ตักบาตรข้าวเหนียวยามเช้า ถือเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนาน เมื่อเวลาฟ้าเริ่มสาง แต่ละวัดก็จะย่ำตีกะลอดังตุ้มตุ้มตุ้ม เป็นสัญญาณว่าพระเณรจะออกบิณฑบาต ให้บรรดาญาติโยมเตรียมพร้อม นำเสื่อนำกระติบข้าว มานั่งรอพระเดินผ่าน โดยแม่หญิงลาวจะนั่งพับเพียบรออย่างสงบเสงี่ยม ชุดใส่บาตรของพวกเขาส่วนใหญ่จะนุ่งผ้าซิ่น มีผ้าแพรเบี่ยงหรือผ้าสบายพาดไหล่ไว้สำหรับกราบพระ ถือเป็นไฮไลท์ที่สำคัญครับ หลังจากใส่บาตรมาแล้วเราก็ไปจุดเช็คอินจุดที่ 2 ที่ตลาดเช้าหลวงพระบาง ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง ที่เราสามารถเข้าถึงและเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวหลวงพระบางได้เป็นอย่างดี ผู้คนชาวหลวงพระบางต่างออกมาจับจ่ายกันอย่างคึกคักภายในตลาดแห่งนี้ ครับ ต้องยอมรับว่าตลาดเช้าหลวงพระบาง เป็นตลาดที่ดั้งเดิม มีความหลากหลายของสินค้านานาชนิด ทั้งอาหารการกิน ของฝาก ของใช้ ของที่ระลึกมากมาย ทั้งของสดๆ ปลาจากแม่น้ำโขง แม่น้ำคานของป่าอีกหลายอย่าง นักท่องเที่ยวสามารถจับจ่ายใช้สอย เลือกซื้อกันได้อย่างเต็มที่ ใครๆที่มาหลวงพระบางแล้ว ถ้าไม่มาเที่ยวตลาดเช้าก็ถือว่ายังมาไม่ถึงหลวงพระบาง หลังจากการจับจ่ายใช้สอยได้ของติดไม้ติดมือกันแล้ว เราก็เดินออกจากตลาดมาอีกนิดเดียวครับ ก็จะถึงร้านกาแฟประชานิยม ซึ่งเป็นร้านติดกับแม่น้ำโขง ถือเป็นจุดเช็คอินจุดที่ 3 ครับ ร้านกาแฟประชานิยมเป็นการชงกาแฟแบบสไตล์โบราณ ในถ้วยกาแฟทรงสูง ด้วยกาแฟที่หอมกรุ่น ใส่นมข้น หอมอร่อยชื่นใจ ตามด้วยปาท่องโก๋ร้อนๆครับ ก็อิ่มท้องในยามเช้าแล้วครับ พอให้มีแรงเดินไปเที่ยวที่ต่อๆไปกันครับ นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์แห่งชาติหลวงพระบาง ซึ่งเป็นจุดเช็คอินจุดที่ 4 สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และความสวยงามของกาลเวลาในอดีต สถานที่แห่งนี้เคยเป็นพระราชวังหลวงมาก่อน โดยอาคารหลักที่เป็นหอพิพิธภัณฑ์ เป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมอันโดดเด่น ที่ผสมผสานระหว่างรูปแบบสถาปัตยกรรมล้านช้างและสถาปัตยกรรมแบบยุโรปที่งดงาม อันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางสถาปัตยกรรม และถือโอกาสกราบขอพรจากพระบางที่ประดิษฐานที่หอพระบาง ซึ่งทุกวันที่ 18 เมษายน จะมีการอัญเชิญพระบางลงสงฆ์ที่น่าจะมาเที่ยวกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนเมษายนครับ จากนั้นเราก็เดินทางไปจุดเช็คอินจุดที่ 5 กันครับ ก็คือวัดเชียงทอง ซึ่งถือเป็นสิ่งก่อสร้างสุดยอดของศิลปกรรม อัญมณีแห่งล้านช้างที่งดงาม งานจิตรกรรมที่สุดแสนประณีตและเป็นเอกลักษณ์ของศิลปะแบบล้านช้าง พระวิหารที่งดงาม มีหลังคาซ้อนกันถึง 3 ชั้น ลวดลายหน้าบันวิหาร ประติมากรรมซุ้มประตูทางเข้า ถือเป็นภาพความงามที่ประเมินค่าไม่ได้ สวยแบบลงตัวมากที่สุดครับ และที่สำคัญอย่าลืมมาถ่ายรูปที่หน้าปล่องเยี่ยมที่วิหารหลังเล็ก ถือเป็นไฮไลท์ที่สำคัญครับ อากาศก็ร้อนนะครับ ไปนั่งจิบกาแฟเย็นๆ ที่ร้านกาแฟสุดคลาสสิก ที่ร้านกาแฟโจมากันดีกว่าครับ ร้านกาแฟโจมาตั้งอยู่ใกล้สี่แยกตลาดมืด เป็นร้านกาแฟที่ตั้งในอาคารแบบโบราณ สไตล์โคโลเนียน 2 ชั้น การตกแต่งแบบคลาสสิก มีเครื่องดื่มไว้คอยบริการท่านหลายอย่าง ถือเป็นจุดเช็คอินจุดที่ 6 ครับ หลังจากนั้นก็ทานข้าวกลางวัน แล้วก็เดินทางต่อออกไปนอกเมือง ราวๆ 30 กิโลเมตร ไปเล่นน้ำกันครับ ที่น้ำตกกวางสี ถือเป็นจุดเช็คอินจุดที่ 7 น้ำตกกวางสีถือเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ที่เรียกได้ว่างดงามน่าประทับใจเป็นอย่างยิ่งมาก ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดในหลวงพระบาง ถือเป็นอีกจุดหมายปลายทางที่เมื่อมาหลวงพระบางแล้วต้องแวะเวียนเข้ามาชมความสวยงามของน้ำสีเขียวมรกต และน้ำตกที่มีความสูงซ้อนกันถึง 4 ชั้น ไฮไลท์ก็คือภาพของสายน้ำที่ไหลรินลงมาจากหน้าผา เห็นเป็นเส้นสายสีขาว นอกจากนี้ยังมีจุดถ่ายรูปสวยๆ อย่างสะพานไม้ที่ทอดยาวข้ามธารน้ำ ได้ให้โพสท่าสวยๆ อีกครับ บรรยากาศร่มรื่นด้วยพันไม้นานาพันธุ์ อากาศสดชื่นสบายตัวจริงๆครับ จากนั้นช่วงเย็นก็เดินทางกลับเข้าตัวเมืองหลวงพระบาง เพื่อขึ้นไปนมัสการพระธาตุภูสี ที่เที่ยวหลวงพระบางสุดแสนศักดิ์สิทธิ์ ที่ตั้งอยู่บนพื้นที่สูงที่สุดของเมืองหลวงพระบาง เมื่อเดินขึ้นไปตามบันไดที่สูงกว่า 328 ขั้น สู่ที่ประดิษฐานขององค์พระธาตุภูสี ซึ่งมีสีทองอลาม เพื่อมาชมพระอาทิตย์ตกดินริมฝั่งแม่น้ำโขง ที่จุดนี้สามารถมองเห็นทิวทัศน์ทั่วตัวเมือง ถือเป็นจุดเช็คอินจุดที่ 8 และจุดสุดท้ายไปเดินชมตลาดมืดกันครับ ถนนคนเดินของหลวงพระบาง จุดเช็คอินจุดที่ 9 ซึ่งเป็นตลาดแห่งนี้มีสินค้าของที่ระลึกมากมาย หลายอย่าง ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถซื้อของติดไม้ติดมือเป็นของฝากก่อนกลับบ้านกันครับ และนอกจากนั้นยังมีร้านอาหารที่จำหน่ายอาหารมากมายหลายอย่าง ซึ่งท่านสามารถเลือกซื้อเลือกชิมได้เลยครับ และสามารถไปนั่งฟังเพลง ฟังเสียงดนตรีเพราะๆที่ลานสวนลาดแลงครับ วันนี้ก็เที่ยวทั้งวัน ครบจุดท่องเที่ยวที่สำคัญสำคัญของหลวงพระบางทั้ง 9 แห่ง แต่ก็นั่นแหละ ก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวในตัวเมืองหลวงพระบางอีกมากมาย สมแล้วที่เป็นเมืองมรดกโลก ด้วยความลงตัวของวัฒนธรรมที่งดงาม ความสวยงามของธรรมชาติ และผู้คนที่มีอัธยาศัยไมตรีที่ดี สิ่งเหล่านี้ก็คือเสน่ห์ของเมืองหลวงพระบาง ใครมาเยือนหลวงพระบางแล้ว แน่นอนว่าจะต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่ง กับเมืองที่มีมนต์เสน่ห์ที่ทุกคนจะต้องหลงไหลในนครหลวงพระบาง ครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อการเดินทาง การวางแผนการท่องเที่ยวแล้ว ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตามที่ช่อง baanfai channel กราบขอบพระคุณครับ